ใจ การต้องเดินลำพัง กว่าจะเจอปลายทาง อาจไม่เหลือแรง ในก้าวไป กี่ร้อนหนาวที่เจอ กี่เมฆฝนที่เจอ แค่ข้างๆมีเธอ เธอทำให้ระหว่างทางกลับดูสวยงาม โชคดีที่มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน แม้ อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน Good talk with you. ต่อให้ฟ้าเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่านานเท่าไหร หากพรุ่งนี้เปลี่ยนไป แต่รักไม่เปลี่ยนไป ตราบเท่าฟ้าสลาย เธอทำให้ระหว่างทางกลับดูสวยงาม โชคดีที่มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน แม้ อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน เธอทำให้ระหว่างทาง กลับดูสวยงาม มองเธอตรงนี้เสมอ ให้เธอจำไว้เสมอ แม้ อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ แม้พรุ่งนี้จะเป็นอย่าง ขอบฟ้าที่ เรามองอยู่ คงต้องได้เจอสักวัน Good time with you.
ทำให้ระหว่างทาง กลับดูสวยงามตรงนี้เสมอให้เธอจำไว้เสมอ แม้อีกไกล กี่ร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงต้องได้เจอสักวัน โอ้โห โอ้โห Time with you ปอน โอ้พี่ปอน โอ้ยพี่ปอน โอ้ยปอนโอ้ย
เอ๊ะ
และนี่คือความประทับใจนะคะ แล้วก็ความรู้สึกทั้งหมดนะคะ ที่แฟนๆของพวกคุณนะคะ ได้ส่งมาถึงพวกคุณในวันนี้นะคะ ทั้งสองคนเลยทั้งปอนแล้วก็ภูวินเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ความรักของพวกคุณอยู่ตรงหน้าของพวกคุณแล้วนะคะ อยากจะ ขอบคุณ อยากจะพูดอะไรกับพวกเขาบ้าง
ครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ที่มากันในวันนี้นะครับ คือเราสองคนก็คุยกันตลอดแล้วแบบว่าแบบจริงๆแล้วก็อยากจะมีโอกาสได้มาจัดแฟนมีตที่ไทยเนาะเพราะว่าก็อยากเจอแฟนๆแล้วทีนี้แบบเราก็เคยคุยกันว่า สักวันหนึ่งแบบถ้าเราได้จัดกันอ่ะคนจะมาหาเรากันเยอะไหมแล้วทุกวันนี้ก็เป็นคำตอบแล้วครับ ผมได้เห็นทุกๆคนมาคอยให้กำลังใจกันแบบเต็มฮอลล์ขนาดนี้ก็มีความสุขมากๆเลยครับ อยากจะบอกว่าอะไรที่แบบผมทำไม่ว่าจะให้แฟนคลับทุกคนหรือให้ภูวินคือผมทำด้วยใจ 100% นะครับ
โอ้ย อือหือ อืม
คือเราสองคนก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ มันเป็น moment ที่สำคัญสำหรับพวกเราสองคนมาก เพราะว่าอาจจะพูดหลายรอบแล้วแต่ว่าวันที่เรา run through เสร็จ เราลงมาแล้วพี่ถาได้พูดคำหนึ่งกับเราก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะอันนี้มันคือ first fan meeting in Thailand ของพวกเราสองคนเลย ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกกันว่า moment นี้มันเป็น moment ที่สำคัญแบบสำคัญสำหรับพวกเราจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่ที่เราเข้า GMMTV กันมา เราสองคนก็จะได้เห็นแฟนมีตของพวกรุ่นพี่ในค่ายเรื่อยๆ
ใช่
แต่ก็ไม่เคยคิดกันว่าจะแบบ
มีโอกาส
จะมีโอกาสมาได้
วันของเราใช่
มีของเราทั้งสองคนด้วย แต่ในวันนี้มันก็มี <laughs> ซึ่งเราสองคนดีใจกันมากๆ แล้วก็ซ้อมกันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะพยายามให้มันออกมาอย่างดีที่สุด ก็ต้องขอบคุณคนดูทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้เราสองคนที่เป็นเด็กที่นั่งอยู่หลังยูเนียนฮอลล์อยู่ตรงนู้น
ใช่เคยไหมกำลังใจพี่
อยู่ตรงกลางเคยมาให้กำลังใจพีดันมาได้มานั่งได้มายืนอยู่ตรงนี้ทั้งสองคนให้กับคนดูทุกๆคนนะครับ แล้วฮอลล์ก็เต็มกันขนาดนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลย นอกจากขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ เราสองคนรักทุกคนมากๆ แล้วก็จะคอยพยายามให้ทุกคนมีความสุขไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ค่ะ So today we have many international fans here. Could you say anything to them?
So the both of us have never thought that we would have this opportunity to have our first fan meeting in Thailand and have it on this scale, right? A hall full of 2,000 to 3,000 people isn't something to scoff at. And we were once juniors who were sitting at the back of the hall and looking upon our friends and our seniors who were up on stage having their own fan meetings, right? And now that it has come to this day where the both of us have this opportunity to stand before you all and to have a hall full of people, that is something that we can't express in words in terms of gratitude. However, the only thing that we can really say is that thank you. ขอบคุณ ทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณทั้งพี่ทีมงานทุกคนที่อยู่เบื้องหลังขอบคุณทั้งพิธีกร
ครับใช่
ทั้งสองคนที่อยู่วันนี้นะครับ ขอบคุณเบื้องหลังทุกคน ไม่ว่าในทุกงานทั้งงานซีรีส์ งานละครงานคอนเสิร์ตงานทุกๆงานที่ช่วยส่งเสริมให้เราสองคนได้มาอยู่ในจุดนี้
ครับ ใช่
ขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่ GMMTV นะครับที่ คอยให้โอกาสเราเรื่อยๆ และคอยผลักดันเราเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณพวกสปอนเซอร์นะครับที่ ทำให้เราได้มาจัดกันในวันนี้และขอบคุณคนดูมากๆนะครับที่มาดูพวกเราสองคนแล้วก็ขอบคุณ my partner นะครับ
Yeah, man. Love you so much.
อย่างที่บอกไปนะคะ ทุกๆคนค่ะที่อยู่ตรงหน้าของคุณสองคนนะคะมากันในวันนี้ค่ะ เพราะว่ารักคุณสองคนทั้งนั้นเลยนะคะ มาส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็ส่งความรักให้ และอย่างที่เคยบอกไปในทุกๆครั้งอีกนะคะ ว่าถ้าไม่มีทุกๆคนในวันนี้นะคะ ก็จะไม่มีปอนด์ภูวินในวันนี้เช่นกันนะคะขอเสียงปรบมือให้พวกเขาทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ และตอนนี้นะครับ อ่ะปอน
ครับผม
กับล้างหัน ปฏิบัติ ถ่ายรูปครับ
ขอบคุณคุณภูวินนะคะ ที่ช่วยรันคิวให้ดิฉัน มาเรามาเก็บภาพความประทับใจกันนะคะถ่ายภาพกันนะคะ
มา
เดี๋ยวให้น้องๆนะคะเซลฟี่ลงไปด้านล่างนะคะ Let's take a picture together, okay? Let's take a selfie, okay? นะคะ Check up your face, check up your makeup นะคะทุกคนดูหน้าดูตากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปขยายขยายขยายดูเห็นเราแน่นอนนะคะเรามาเลยเฮฮานะคะ มาพร้อมค่ะเตรียมตัว
รูปต้องสวยนะ
สวยอยู่แล้ว พวกเรามันเป็นคนสวยอยู่แล้ว พร้อม เตรียมตัวนะภาพบรรยากาศงานทั้งหมดในวันนี้นะคะ รบกวนค่ะติดแฮชแท็กสักนิดค่ะ ให้ทุกคนได้รู้นะคะ ความน่ารักของเขาทั้งคู่นะคะแฮชแท็กค่ะ GMMTV Fan Day in BKK XPP กันด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะยังมี GMMTV Fan Day in Bangkok นะคะ ในรอบสุดท้ายนะคะสำหรับจุงดังนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถนะคะ ซื้อบัตรกันได้นะคะที่ www.thaiticketmajor.com นะคะ และสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับโชว์ของปอนแล้วก็ภูวินในวันนี้นะคะ มอบหน้าที่ต่อให้กับปอนและภูวินค่ะ และนี่คือปอนภูวินค่ะ
ไหนก่อนที่เราสองคนจะไปกันขอเสียงกรี๊ดดังๆสักรอบได้ไหมครับ ขอดังกว่านี้ เราจะจากกันไปแบบก่อยๆไม่ได้ เพลงสุดท้ายของเราครับ สำหรับเพื่อเธอแค่หนึ่งเดียว